สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้เก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อเลยครับพี่น้องเนาะครับเลขล่างปู่ลพบุรีครับผมครับ เดินดีมากครับพี่น้องเนาะเลขล่างของปู่ครับผม เก่ามาเชียร์ก็ นำเสนอมาต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้องส่วนมากเลขล่างของปู่นี่จะเดินดีก็เลขบนครับผมครับงวดว่างหันกัน เต็มๆเลยครับพี่น้อง ปู่ให้วิ่งเก้าล่างแล้วก็ จับคู่ครับพี่น้องเนาะตัวเน้นพร้อม 91 ตรงๆเลยครับผม สำหรับเลขล่างปู่ลพบุรีครับ งวดวันที่ 16 กันยายน ปู่กะปล่อยต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องครับผมไป รับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นน้ำกันเด้อครับผม ครับสำหรับเลขล่างงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า ชนกันและก็เข้าหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ9119บ่ว่าจะเป็น อาจารย์ชายแดนครับผม แล้วก็ ศิษย์พ่อปู่รวยไวทันใจครับพี่น้องเนาะ ครับแล้วก็ปู่ลพบุรี แล้วก็แม่ FC สระบุรีพร้อมครับผม ครับก็ลองเบิ่งไปเทียบนำกันเด้อครับพี่น้องที่เพิ่นมาข้องเดียวกันนี่เลขจะไปทางเดียวกันบ่ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่ลพบุรี เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขล่างกับปู่ลพบุรี กันเลยครับ
เจริญพ
ปู่ครับเก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับครับปู่
ร เจริญพรเจริญพ
ครับ
ร ไปไทยแลนด์เนาะ
ไทยแลนด์เลขล่างครับปู่เดินดีมากเลยครับปู่
ล่าง ล่าง ปู่ดูคอมเมนต์มีคน น่าจะเป็นผู้ชาย นะที่เขาคอมเมนต์ว่าไอ้5ตัวกับไอ้93โยนลงน้ำมาถ้าดูในคลิปที่ปู่ลพบุรีนะ
ครับปู่
เขาก็ดีอยู่ของเขาเขาก็มีมา5ตัวแต่ก็ไม่เป็นไรปู่ก็ได้อ่านไปแล้วละ
ครับ91 เต็มเต็ม
อันนี้ก็ ล่างนะ
ครับปู่เลขล่างครับ จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
3กับ 2 3กับ2
อ๋อครับผม3กับ2
เน้น3
เน้น3
ถ้ามันมาชอบมันหลักสี่ไป5ตัว
ใช่ครับปู่ถ้ามาตัวเดียวจะมาหลักสิบ
วันแรกก็มาหลักตัวเดียวใช่ป่ะ
ครับ
3กับ2เน้น3นะ
ครับปู่
อ้าว32
32
36
36
เต็งเต็ง
เต็งเต็งครับผม
กลับน้อยน้อยหน่อย
<laughs> ครับผม
กลับด้วยนะให้กลับน้อยหน่อยดับอย่าไปสนมันมากเอาไว้หน่อย
ครับปู่ ไม่สนดับ
เอาไว้แต่ว่ามันมามันจะได้ไม่เสียทุน
ครับปู่
เต็งเต็งไว้2 ชุด
32 36
ต้องเอาตัวกันไว้หน่อย
ครับ
76
76นี่ตัวกันนะครับผม
ได้86
86
87
87
พอละ
โอ้หน่อยหางความครับผม
พอละ จากนั้นละ
โอ้32กับ36ครับผม
2 ชุดเท่านั้นแหละที่ชอบงวดนี้แต่ว่าไปปิ๋วเลยให้ไปเพิ่มหน่อย
ครับ หลักสามมีแค่สองหางนะปู่นะ
2 ชุด ก็เอากลับด้วยให้เขากลับด้วยลงให้กลับให้เขาด้วยแล้วกันเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเป็น4
เอากลับด้วย
ชุดอะแต่ว่าเต็งอยู่2 ชุด
ครับผม
กลับ2 3ก็6 3ให้เขาหน่อยแค่นั้นละแล้วก็กัน3
ครับ
หาง
สุดยอด ครับ
ไม่น่าลงทุนเขาก็พูดอยู่แต่เอาใครไม่ชอบผ่านไปนะคนที่ชอบว่าเลขไม่น่าลงทุน
ครับปู่ ครับ
มีมาก็ซื้อเอาตามใจชอบ01
01
45
45
ไม่มีใครรู้จริงหรอกกันเดากันทั้งนั้น
ครับ
แต่ปูเดาไว้มันไม่มา
<laughs> ตามสูตร ครับ0145ครับผมเลขไม่น่าลงทุนล่าง
ถ้ามีก็เล่นน้อยลงปู่มาก็ถ้ามาก็เล่นน้อยลงก็ยังมาไม่ครบแต่ก็อันนี้ถูกที่ถูก2-3
ครับ
งวดมานี่มันถูกอย่างนี้
ครับปู่
วิน5 ตัวถ้าเขาไม่ชอบใครมีดับตักออกไป
เลขมาครบ ล่าง
3 2 6
326
7 8
78ครับผมเลข
นาน
มาครบล่างพิจารณาเบิ้ง
ที่ไทยแลนด์มีเท่านี้แหละ
ครับ32กับ36เน้นๆครับผมกลับด้วย
ตักเลยมือหนักๆทำมันหนักก็แล้วไป
ครับ <laughs> ครับ91เต็มๆครับผมงวดว่างหัน
ใช่ก็บอกแล้วว่าถือใครชอบปู่ชอบหลักเก้า
ครับ ครับ
ไม่ต้องนิ่งไปไหนเลยไม่รู้ FC กันรวยกันหรือเปล่า
งวดนี้3นะปู่เนาะครับ
วันนี้3
งวดนี้3ครับผม
แล้วก็จะมีแค่4 ชุดแล้วเต็งแค่2 ชุด
ครับ
นั่นละ
ตามกันต่อครับผม เอา ก้าวมาเชียร์ก็กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม
อ๋อนี่ไทยแลนด์รวยๆอ้าวทุกคน
ครับ สาธุครับผมกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผม กับเลข ล่างครับพี่น้องครับเลขล่างปู่ลพบุรีครับได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง วิ่งล่าง3กับ2ครับผม3กับ2เน้นที่3ครับพี่น้องเนาะเน้นที่3ครับ งวดนี้ถือว่าปู่จับให้แบบเน้นๆเลยเด้อครับผมครับ2ตัว32กับ36ครับผม32กับ36ตัวเน้นเลยครับพี่น้องเนาะ32กับ36 32 23ก็ถือว่าเป็นเลขพี่น้องก็ว่าได้ครับผม36นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเน้นตัวหนึ่งเด้อครับผม กลับด้วยครับพี่น้องกลับ23กับ63นำครับปูว่าให้กลับนำส่วนตัว กันครับผมกับบ่อยู่ในหลักวิ่งเด้อครับผมตัวกันของปูมี76 86แล้วก็87ครับผมครับ76 86 87ครับ แล้วก็เลขไม่น่าลงทุนล่างครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเลขมักไผมักมั่นเด้อครับผม0145ครับผมดับล่างครับ0145ดับล่างครับ แล้วก็เลขมาครบล่างครับผม ก็คือ32678ครับผม32678พี่น้องที่อาจจะจับวินกันได้หนีก็ได้ครับพี่น้อง ครับ พิจารณาเลขล่างของปู่แล้วก็ มีความใกล้เคียงกับ ศิษย์พ่อปู่เลยไว้เด้อครับผม พิจารณาเพิ่นไป ต่างกันที่เลข5กับ6ครับพี่น้องเนาะ ครับ ปู่รวยไว้นี่เพิ่นก็มี35กับ36อยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ36ให้ ครับ เพิ่นจับ35ครับพี่น้องเนาะครับปู่รวยไว้ แต่ว่า6ก็ถือว่าเป็นเลขเกิดของเพิ่นคือกันเด้อครับผมถ้าพี่น้อง FC ได้เบิ่งคลิปของปู่รวยไว้ท่านใจครับผมก็ถือว่า เพิ่นก็เด่น3ด้วยกันทั้งนั้นครับพี่น้องเนาะทั้งสองสำนักนี้ครับว่างหันเพิ่นก็มา1991นำกัน ครับเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันกับปู่ลพบุรีเลขล่างครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน 16 กันยายน 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ